เป็นศึก รบกันระหว่างจ๊กก๊กกับวุยก๊ก
จกก๊กกับวุยก๊กนะครับ
ครับ ในการศึกนี้คือการศึกที่เมืองอ้วนเซียนะครับสถานที่เกิดเหตุ ชื่อว่าเจิงโซ่ชวนครับ
คำตอบนะครับ ที่ตอบว่าเป็นศึกระหว่างจกก๊กกับวุยก๊กครับตอบนะครับแล้วก็ ถูกต้องครับ ที่เหลือนะครับที่เหลือก็คือเรื่องสถานที่เกิดเหตุนะฮะตอบว่าเจิงโซ่ชวนจะใช่หรือไม่ใช่คำตอบนะครับ ตอบนะครับ แล้วก็ ผิดครับ
ไม่ใช่นะฮะ ที่ไหนครับ
ผมว่าน่าจะเป็นไอตอนที่ขงเบ้งเผาทัพสุมาอี้ที่เขากีสารเพราะว่าตอนนั้นมันจะมีฟ้าผ่าลงมาแล้วเหมือนว่าดับตอนแรกเป็นเสียงเหมือนแก๊กแก๊กเหมือนเป็นกิ่งไม้ไม่แน่ใจนะฮะว่าใช่เปล่าแต่ว่า แล้วก็มีเสียงทหารร้องอ่ะเหมือนร้องครวญครางเหมือนโดนไฟเผา
สถานที่เกิดเหตุคือครับเฮาโลก๊กชื่อถูกเฮาโลก๊ก
เฮาโลก๊กอะฮะไม่ใช่
เสียงที่ได้ยินนี้คือเสียงจากเหตุการณ์ขงเบ้งเผาทัพสุมาอี้ที่ปากทางเฮาโลกกโดยครั้งนี้ขงเบ้งลวงสุมาอี้ให้เข้าใจว่าบริเวณนี้เป็นที่ซ่อนเสบียงของตนเมื่อสุมาอี้ยกทัพมาถึงก็ให้ทหารทิ้งไฟลงมาจากเขาเพื่อเผาทัพสุมาอี้กับลูกคิดว่าตัวต้องตายแน่นอนจึงร้องไห้คร่ำครวญ แต่บังเอิญเกิดฝนตกลงมาทำให้ทั้งหมดรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด และนี่นับเป็นศึกครั้งสุดท้ายระหว่างขงเบ้งกับสุมาอี้เพราะหลังจากนั้นสุมาอี้ก็ไม่ยอมยกทัพออกมารบอีกส่วนขงเบ้งก็ป่วยและสิ้นใจในเวลาต่อมา
เอาละครับก็เป็นอันว่านะฮะในรอบนี้นะครับคุณตรีภูมิก็แม่พลาดไปนิดเดียวแต่ว่าก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับยังไม่ต้องตกใจมากต้องลุ้นกับคุณชัชวนันท์นะฮะว่าจะมาทางไหนถ้าถูก จบครับ คุณชัชวนันท์จะกลายเป็นสุดยอดแฟนแท้สามก๊กแต่ถ้าผิดก็แข่งขันกันต่อพร้อมนะครับนี่คือชุดคำถามที่4นะครับจะเป็นคำถามตัดสินหรือไม่นะฮะต้องมาลุ้นดูคำถามสีแดงนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของสงครามแล้ว สิ่งหนึ่งที่วรรณกรรมเรื่องสามก๊กได้สอดแทรกเอาไว้ด้วยก็คือ เรื่องราวของเทคโนโลยีครับ และสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกแก่กองทัพ ในข้อนี้นะครับ เราจะมีข้อความจากหนังสือ ที่สื่อถึงสิ่งประดิษฐ์บางชิ้น มาให้คุณได้ฟัง คำถามนะครับ ถามว่า ข้อความที่กล่าวว่าตั้งใจฟังนะครับ ถ้าเดินแต่ตัวเดียว ไปได้ทางประมาณ300เส้น แม้ไปทั้งพวกเดินทางได้ถึง700-800เส้น คือข้อความที่เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่าอะไรและใครเป็นผู้ประดิษฐ์ครับ
คือลักษณะ ถ้าเดินตัวเดียวได้300เส้น เดินหลายตัว700เส้นใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ต้อง
700 800 เส้น
700 ถึง 800เส้น มันก็ต้องเป็นอะไรที่ย่นระยะทางนะครับ ขอชี้ชัดครับ สิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยย่นระยะทางเนี่ย มันมีอยู่อันเดียวฮะ มันจะลักษณะเป็นวัวนะครับเป็นเหมือนวัวควายเอาไว้ขนส่งเสบียง ไอตัวนี้สามารถเดินไปเองได้นะครับ
โดยไม่ต้องมีคนควบคุม
โดยไม่ต้องมีคนควบคุมเลยสิ่งประดิษฐ์นี้คือโคยนม้ากลครับ
โคยน
ม้ากล
ม้ากลนะฮะใครเป็นผู้ประดิษฐ์ครับ
ครับ จูเก๋อขงหมิงจูเก๋อเลี่ยงหรือขงเบ้งครับ
จะใช่หรือไม่ใช่ตอบว่าเป็นโคยนม้ากลของขงเบ้งนะครับถ้าถูกนะฮะคุณชัชวนันท์จะกลายเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้สามก๊กคนใหม่ทันทีเลยนะฮะผลนะครับ ต่อนะครับต่อนะครับ
แล้วก็
ต่อนะครับ
แล้วก็
แล้วก็ ถูกต้องนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับและในสุดเขาก็ทำสำเร็จแล้วนะครับคุณชัชวนันท์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้สามก๊ก
โคยนเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ขงเบ้งคิดค้นขึ้นเพื่อใช้อำนวยความสะดวกในการขนส่งเสบียงในหนังสือสามก๊กอธิบายว่าสามารถเดินขึ้นลงเขาได้เองราวกับมีชีวิตซึ่งปัจจุบันยังไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงโคยนของขงเบ้งหน้าตาเป็นอย่างไรแต่มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะมีลักษณะเดียวกับรถเข็นที่มีเพียงล้อเดียวนอกจากนี้ในเรื่องสามก๊กขงเบ้งยังเป็นเจ้าของสิ่งประดิษฐ์ล้ำสมัยอีกหลายชิ้นเช่นหน้าไม้กลที่สามารถยิงลูกได้พร้อมกันทีละ10 ดอกหรือโคมขงเบ้งที่ใช้บอกตำแหน่งทางทหารอีกด้วย
โอ้โหมาที่คุณตรีภูมิพลาดไปนิดเดียวจริงๆนะฮะ
อ๋อครับทำสุดยอดแล้วทำเต็มที่แล้วนะครับได้เท่านี้แหละครับ ครับก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาอีก
ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกนะฮะสุดท้ายให้ฝากถึงเรื่องของสามก๊กนะฮะว่ามันมีคุณค่าอย่างไรที่ควรที่พวกเราหลายๆคนควรจะต้องหันมาสนใจอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับสามก๊กครับ
ครับผมครับ คือผมว่ามันเป็นนิยายที่ดีนะฮะแต่ต้องรู้จักใช้ให้ถูกทาง นะครับคือมันสอนให้เราระมัดระวังตัวอยู่เสมอครับ
ครับ ครับ และต้องขอบคุณนะครับสำหรับคุณตรีภูมิขอบคุณนะครับ
ครับ
มาอยู่ด้วยกันก่อนนะครับอยู่ด้วยกันก่อนนะฮะเอาละครับและในช่วงหน้านะครับคืออีกหนึ่งโอกาสนะครับที่เราจะมาลุ้นกับความสำเร็จของผู้ชายคนนี้ครับคุณชัชวนันท์ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับกับคำถามสุดยอดแฟนพันธุ์แท้สามก๊กครับ และก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะตอนนี้นะครับสุดยอดแฟนแท้สามก๊กนะครับคุณชัชวนันท์สันทิเดชก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับและแน่นอนนะครับอีกก้าวเดียวนะครับเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะต้องแข่งขันกับตัวเองนะครับเพื่อเข้าไปชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับอึดใจเดียวเท่านั้นนะครับรางวัลที่รออยู่แล้วนะครับคือบ้านจากโครงการบ้านพระสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าด้วยคุณภาพนะครับและรถยนต์อีกหนึ่งคันคือโตโยต้าคัมรี่นะครับรวมมูลค่ากว่า4 ล้านบาทจากเครื่องดื่มตราช้างครับ อันนี้เลยครับ และที่แน่ๆนะครับถือเป็นความภาคภูมิใจนะครับอีกหนึ่งถ้วยรางวัลนะฮะถ้วยรางวัลสุดยอดแฟนแท้สามก๊กครับ มาตรงนี้นะฮะอีกหนึ่งก้าวตรงนี้นะครับนี่คือประกาศนียบัตรทองคำนะครับจากบริษัทเอพิกเอเชียจำกัดในเครือบริษัททองเล่งหงกรุ๊ปนะฮะก็มอบให้เช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณครับ
นานีบุ๊กพับลิเคชั่นจำกัดนะครับมอบหนังสือการ์ตูนสามก๊กนะครับฉบับที่ถือว่าสนุกที่สุดในโลกนะครับสีสีทั้งเล่มครบชุดนะครับพร้อมหนังสือประวัติศาสตร์จีนมอบให้ทั้งหมดนี่แหละครับ
ยอดเยี่ยมมากครับ
เอาละครับถัดมาตรงนี้นะฮะดอกหญ้าเพื่อนที่มีคุณค่านะครับมอบหนังสือสามก๊กหลายสำนวนนะครับทั้งฉบับ original เลยหรือดั้งเดิมเลยคือเจ้าพระยาพระคลังหนนะครับฉบับวณิพกของยาขอบฉบับนายทุนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเลยครับและหนังสืออ่านประกอบอีกมากมายมอบให้ทั้งหมดนี่เลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
เอาละครับถัดมาตรงนี้นะครับสำนักพิมพ์เคล็ดไทยนะครับมอบหนังสือชุดสามก๊กฉบับคนเดินดินและหนังสือวิเคราะห์สามก๊กอีกหลายสำนวนนะฮะมอบให้ทั้งหมดนี่เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
มาที่ภาพเคลื่อนไหวกันบ้างนะฮะปกติได้ชมอยู่นะฮะ
ครับผม
ตรงนี้นะครับ Movie Home Video นะครับมอบ VCD DVD สามก๊กฉบับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับซึ่งถือว่าเป็นการทุ่มทุนสร้างนะครับภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็ถือว่าเป็นการกระจายขยายไปทั่วโลกเลยนะฮะมอบให้ทั้งหมดครบชุดนี่เลยครับ
โอ้โหขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากครับ
นี่นะฮะนอกจาก